จานนี้จะเป็นน้ำพริกมะขามผัดค่ะ ทำไม่ยาก วัสดุอุปกรณ์ไม่เยอะเนาะ ตำๆผัดๆก็ใช้ได้แล้ว คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นของโปรดแม่เลย แม่จะทำบ่อยมากนะคะ แล้วก็แม่ก็จะมีชื่อเสียงมาก เรื่องน้ำพริกกะปิกับน้ำพริกมะขามผัด ทำที่ไหนมีงานที่ไหน เขาจะต้องมาเรียกแม่ไปนะคะ ถ้าถามแม่ แม่จะบอกว่ามันก็เหมือนน้ำพริกกะปิแอะ แค่ใส่มะขามอ่อน แล้วก็เอาไปผัดนะคะ ขั้นตอนเริ่มต้นเนาะ เจ้ามะขามอ่อนที่เราได้มาปุ๊บตัดหัวตัดท้ายตรงที่เป็นจุกแข็งๆออก แช่ในน้ำนะคะ และเอากุ้งแห้งประมาณ1กำมือเนี่ยนะคะ ล้างแล้วก็แช่น้ำร้อนเนาะ ระหว่างนั้นเจ้ามะขามอ่อนเนี่ยพอแช่ไว้สักพักหนึ่งเอาสกอตไบรท์ คนอื่นจะถูๆก็ได้แต่แม่ก็จะใช้สกอตไบรท์ จะมีสกอตไบรท์อันหนึ่งสำหรับล้างผักโดยเฉพาะนะคะ ไม่เกี่ยวกับล้างจาน ขัดเอาขนสีน้ำตาลอ่อนๆตัวนั้นอะออก มันก็จะเหลือแต่เขียวๆเลยนะ แล้วก็ระหว่างนั้นเราก็หักเป็นชิ้นเล็กๆไปเรื่อยๆ ถ้าอันไหนเริ่มแก่เริ่มมีใยเป็นเส้นๆ เส้นใยฝักนะ ก็ดึงออกนะคะ แล้วก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะ หอมแดง กระเทียมนะคะ ตัวเนี้ยเสร็จแล้วเราก็จะเอามาตำตัวมะขามอ่อนเนี่ยตำกองไว้กองหนึ่งนะคะ กระเทียม พริก หอมแดงตำเรียงกองกันไว้เนาะ ลองไปถึงเจ้ากุ้งแห้งของเราด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหมูบด หมูบดใช้ตัวที่มีมันนิดนึงนะ แล้วก็จะมีกะปิกับน้ำตาลปี๊บ ขั้นตอนการทำหลังจากที่เราตำทั้งหมดแล้วนะคะ ใส่ไปในกะละมังผสมนะ พร้อมหมูบด จับคนเข้าด้วยกันเลย คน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  ไม่ต้องกลัวว่าจะคาวจะอะไร คนคนคน เพื่อให้เราผัดง่ายนะคะ แล้วเราก็ตั้งกระทะ กบใช้กระทะเทฟลอน เพราะนั้นกบจะไม่ใช้น้ำมันเลยนะ แล้วก็จะใช้มันจากเจ้าหมูของเราเนี่ย หมูบดที่เราซื้อมาเนี่ย เป็นตัวทำให้มันนุ่มนะคะ เราก็เทเจ้าของนั้นลงไป เอาน้ำประมาณ1ถ้วย ไม่ถึงหรอก ครึ่งถ้วย ใส่ลงไปในกะละมังที่เราผสมนะคะ พอเริ่มกระทะเริ่มร้อนปุ๊บ เทน้ำนั้นลงไป ผัด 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 ให้น้ำตาลปี๊บกับกะปิละลายนะ แล้วเริ่มชิมรส หมูสุกแล้วเริ่มชิมรสนะคะ ความหวานของหอมแดงจะออกมา ความเปรี้ยวของมะขามอ่อนจะออกมา พอยิ่งเดือดยิ่งร้อนเนี่ย ความเปรี้ยวจะออกมา ตอนนั้นน่ะเราถึงจะแต่งรสนะ แต่ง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 ให้ได้ที่ แล้วผัดจนแห้ง สีเขาจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อัตราส่วนที่กบให้ไปเนาะ ก็คือถ้าจะนับกันก็คือมะขามอ่อนเนี่ยประมาณ3ส่วน มะขามอ่อนกับหมูบดประมาณ3ส่วนพริกขี้หนูสวนกับกระเทียมกับกุ้งประมาณ1ส่วนแล้วก็หอมแดงครึ่งส่วน นะคะเดี๋ยวกบจะให้อัตราส่วนไว้ นี่เอาผัดแห้งแล้วสีมันจะเข้มขึ้นตอนผัดใหม่ๆสียังไม่เข้มนะพอแห้งแล้วสีจะเข้มขึ้น สัมผัสแรกจะต้องมีความหอมของมะขามอ่อน ถึงจะถูกต้องนะ เพราะอันดับแรกหอมมะขามอ่อนก่อนแล้วอย่างเงี้ย มะขามผัดตัวนี้ สามารถเก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ ใส่กับพอเย็นแล้วใส่กระปุกนะใส่ตู้เย็นเวลาเราอยากทานก็หยิบออกมาถ้ายังเผ็ดไม่พอก็ใส่ลูกโดด ลองดูนะง่ายๆ